สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ก็จะจัดแสดงฉลองพระองค์ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่ตัดเย็บจากผ้าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพค่ะ ค่ะหวังว่าวันนี้นะคะที่น้องๆได้มาชมที่พิพิธภัณฑ์ผ้าเนี่ยก็จะได้ความรู้ไปเพื่อที่จะไปส่งเสริมงานของน้องๆในอนาคตนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เห็นคุณค่าของผ้าไทยมากขึ้นก็หวังว่าทุกคนจะได้ใช้ประโยชน์นี้ในอนาคตค่ะ
ดีไซเนอร์ที่มาให้คำแนะนำวันนี้เป็นพี่วาทิตอิทธิ
เอาบอกตรงๆก็ไม่คือรู้จักแบรนด์นี้อะแต่ไม่เคยเห็นหน้าพี่เขา
ก็ week นี้ก็เป็น ผ้าไหมยกดอกใช่ไหมครับ แล้วก็โจทย์ก็คือ red carpet
อาทิตย์นี้เกี่ยวกับred carpet dress ใช่ไหมครับ เพราะนี้เนี่ยเวลาเราดีไซน์เราก็ต้องคิดถึงว่า 1 เราจะให้ใครใส่ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปงานอะไร red carpet มีหลาย ๆ แบบมีหลายรูปแบบ ตั้งโจทย์ขึ้นมาคิดว่าใครใส่ แล้วก็คิดว่าเราจะให้เขาใส่สวยประมาณไหน
ลองดูครับว่าน้องๆมีอะไรมาให้พี่ดูกันบ้างนะครับ
เป็นคนที่ชอบงานศิลปะกราฟิกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเหมือนอยากทำเป็นผลงานแบบ abstract อะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนเล่นกับการตัดต่อผ้าค่ะ
ตรงนี้มันเป็น strong shape อยู่แล้วที่ถูก create ขึ้นมา พูดในฐานะมุมมอง
<laughs> ใช่
ทุกอย่างมันต้อง testing นะครับ
ลองดู
ต้องสรุปว่าจะปักหรือจะ
ใช้
ใช้อันนี้
อย่างเดียว
เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าใช้ครึ่งหนึ่งแล้วปักครึ่งหนึ่งมันจะไม่ work เพราะว่าน้ำหนัก มันจะ
ข้างล่าง
มันจะไม่ต่อเนื่องครับ อันนี้มันกำลัง balance ดี ค่อนข้างแบบ combination ที่สีสวยมาก
Complex เลยนะ
ใช่ใช่ซับซ้อน
ระวังเรื่องสี
แต่นี่ยากนะครับเนี่ย
ระวังเรื่องสีนิดนึง
เป็นผ้าที่
เพราะว่ามันสามารถจะเชยได้แล้วก็สามารถจะ
สียกนิดนึง
ก็เลยว่าจะใช้ตรงที่มันเป็นลายยกดอกสีแดงเป็นชั้นบนนะครับลายแล้ว
สิ่งที่พี่ชอบคือเลือกที่จะใช้ผ้าลาย เป็นจุดเด่นที่สุดของชุดนี้
ก็เดี๋ยวพอ drape เสร็จอะไรอย่างเงี้ยพอตอนเรื่องของ
อือหือ
finishing พี่โอมพี่ฉัดช่วยแบบ เก็บ finishing ให้แบบตรงตะเข็บอะไรเงี้ยเพราะมันซ้อนหลาย
ได้ อือหือ
layer มันอาจจะแบบมีตะเข็บที่แบบค่อนข้างหนาหน่อย
อ๋อได้
ขอเร็วกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอามาปัก
แล้วมี mix กับผ้าอื่นไหมครับ
คงอาจจะเป็นผ้าซาตินนะครับซาตินชีฟองอะไรเงี้ยเพราะว่าไหมตัวนี้มันค่อนข้างแข็งละ
อืม
ครับ
อือหือ
อันนี้ตัดให้แฟนเก่า
ไม่ได้ตัดให้แฟนเก่า
อลังการมาก
อลังการงานสร้าง
ก็ week นี้เนี่ยแบบอยากจะใส่ เต็มเลยใช่
ใส่ความเป็นตัวเอง
แล้วมีเทคนิคอะไรยังไงบ้าง
เทคนิคลับเราก็ไม่บอกสิถูกไหมเพราะว่า
เอาแล้วช่างจะทำได้ยังไงถ้าไม่บอก
ต้องบอก
เดี๋ยวไปทำเองเทคนิคลับอ่ะ
กุ๊กไก่มีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมครับ
ทุกตรงอะค่ะพี่ ทุกตรงเลยจริงๆหนูว่าชุดนี้มันยังไม่พร้อมอะค่ะ มันต้องมีอีกอะหนูอยากได้เพิ่มแบบกระตุกแล้วข้างหลังเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย
ในสเก็ตมีปะ
มีในสเก็ตพี่ หนูว่าหนูต้องติด1 ใน 3อะหนูสัมผัสได้ <laughs> เราจะทำชุดนี้ให้ดีที่สุด แค่นั้น วีคนี้เป็นวีคที่หนูแบบปลดปล่อยมากจริงๆ โอ้ย
ก็ไม่มีชุดมาอีกแล้วเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหนุ่มก็ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าอย่างวีคที่แล้วไม่มีชุดมาแต่ว่า พี่ฉัตรกับโอมก็สามารถทำให้หนุ่มได้เกือบจะที่2ได้
ทำไมต้องเกือบ
เพราะว่าได้ที่3ไงครับ
สวยงามมากอยากใส่เอง
ว่าแล้วแม็กซิมต้องชอบ
ใส่ผ้าด้านหลังก็สวย เดี๋ยวน้องก็ต้องไปปักอีกงานโลกแตกก็ต้องมาเห็นไหมคราวที่แล้วน้องชนะเพราะว่าความโลกแตกเนี่ยมันเข้าซึมลึกถึงกรรมการแล้ววันนี้ค่ะงานเยอะก็ต้องได้อีก เป๊ะมากสวยงาม คาดหวังมากสำหรับวีคนี้ว่าจะต้องชนะจะต้องทำทุกวิถีทางขุดเทคนิค ทุกอย่างที่จะมาซื้อใจกรรมการของกับให้กับชุดเราเนี่ยให้ได้เยอะที่สุด
เอาออกไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
fitting เจอนางแบบจริงๆก็ไม่รอด
ในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่นิยมทอผ้ายกเงินแล้วก็ยกทองนะครับก็จะมีลวดลายสีสันสวยงามมากๆเลยนิยมเรียกผ้ายกเงินยกทองของประเทศมาเลเซียว่าผ้าทรงเค็ดผ้าทรงเค็ดนั้นจะทอจาก เส้นทองแล่งหรือเส้นเงินแล่งนะครับก็จะเป็นเส้นไหมหุ้มด้วยโลหะเงินนะครับก็จะเป็นสีเงินสีขาวๆเงาๆนะครับถ้าเผื่อเอาโลหะเส้นโลหะเงินนั้นไปกระไหล่ทองก็จะกลายเป็นเส้นทองหรือที่เรียกกันว่าเส้นทองแล่งการสังเกตเนี่ยนะครับก็คือเวลาที่เราลูบลงไป บนผ้าทรงเค็ดเนี่ยนะครับลายที่เป็นส่วนเส้นทองแล่งหรือเงินแล่งเนี่ยนะครับมันจะนูนสูงขึ้นมาเวลาที่เอานิ้วลูบลงไปเนี่ยมันจะสะดุดผ้าทรงเค็ดใน ประเทศมาเลเซียนั้น เป็นผ้าที่ใช้ทั้งสุภาพสตรีแล้วก็ทั้งสุภาพบุรุษนะครับแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยสุภาพบุรุษเนี่ยนะครับของประเทศมาเลเซียเนี่ยจะนิยมใช้ผ้าทรงเค็ดเนี่ยค่อนข้างมากกว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพิธีสำคัญสำคัญนะครับตั้งแต่การ บำเพ็ญกุศลนะครับตามหลักศาสนาอิสลามต่างๆนะครับไปจนถึงพิธีการสุนัตการแต่งงานนะครับไปจนถึงการตายก็จะใช้ผ้าทรงเค็ดเป็นหลักนะครับ